ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับ Tosyabosya ซึ่งวันนี้มาเล่นเกม Roblox นั่นเองนะ เสียงดังอาจจะเสียงดังหน่อย เพราะนกร้องอยู่เต็มบ้านเลย วันนี้มาเล่น map หาไม่ออก ว้าว อ่านไม่ออก ว้าว เป็นคนอังกฤษนะเนี่ยกู ดูเอง แบบชื่ออ่านเอง อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก เดี๋ยวจะไปเล่นกันเลยนะครับทุกคน โอ้ย กูอ่านไม่ออกได้ไงวะ ว้าว ตอนนี้เข้ามาใน map แล้วนะฮะ map เหี้ยอะไรวะ จะไปเล่นแล้วนะ ก็ต้อง Happy Family ไอ้ Happy Family เดี๋ยวกูเข้าไปเลยโอ้ยมึงจะอยากเข้าเอลกู แหม skin บีบคอไม่มีหรอกเว้ย บีบคอเดี๋ยวกูถอดเองโอ้ยไม่ถอดหรอก กูเล่นมานานด้วย กูดูกูจับมึงเลย จับมากินเอง จับมาตำไปส้มตำ ทำไมกูไม่ช็อต เดี๋ยวมันแปลกละ กูจะดูดมึงเป็นไส้ทะลักเลย แหม ไอคิวเยอะนะกู เล่นหนึ่งครั้งแล้วก็กูจะปิดคลิปละครับฮะมันห้ามเล่นนานอะ เล่นนานก็ไม่ดี ก็เสียสายตา กูเคยเสียสายตาละ แหมต้องพาไปพยาบาลตอนนั้นเลย ตอนนั้นต้องหาไปพยาบาลเลยอะ แม่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร แม่ ขอปิดหูนะจะขึ้นไปบนปราสาทแล้วก็กินพวกมันกินไส้ทะลักให้หมดเลย ซอมบี้ไปเนี่ยกูซอมบี้แล้วกูซอมบี้ กูตาย กูงอน กูตาย กลับมาเป็นคนเหมือนเดิม ตอนเริ่มเกมเนี่ยจะเป็น ลาวาที่ แล้วก็มีไอ้นี้เป็น ไอ้แก้ว แก้ว แก้ว แก้วเบียร์ โอ้กูตายได้ไงอ่ะ กูหลบมาตรงนี้ โอ้โห หลบตรงนี้ได้ไงวะ กูคิดไอคิวศูนย์นี่คิวดิ หลบตรงนี้ดีกว่า น้ำมาจุดบอดี ไหน อ้า กูตาย อ้า ใครอยากเป็น impostor ข้าอยากเป็นสไปเดอร์แมน ข้า อยากเป็นสไปเดอร์แมน แมนแมน ถ้าแกไม่หยุดอ่ะ แกก็ตายเดี๋ยวนี้แหละ แอบกูมึงไม่มีใครฆ่ากูหรอก นี่ แน่จริงก็มาให้ได้สิ ไอ้โง่ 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 แน่จริงก็มาให้ดี แม้นมึงก็ลงมาดีฮะ ฮะ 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 มึงก็ลงมาดี มึงก็ลงมาดี ฮะ มึงก็ลงมาดี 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 แหม มึงโคตรศูนย์ในคิวอะ วะดิ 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 ไอ้เน่ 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 เป็นไปแล้ว เป็นไปแล้ว มึงยังจะมาตายอีกโว้ มึงนี่ ไม่ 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 ไอ้ ไอ้ คลิปนี้อาจจะจบคลิปไว นะทุกคน แต่ไม่เป็นไร พูดตอนนี้แหละ กูไม่รู้ว่าทำคลิปยาวเปล่า <laughs> แต่ นั่นแหละ ถ้าคลิปสั้นก็ กูงอนละ
เอา มาม้าไปไหนอ่ะ
โอ้ย เสียงดังอีกละ นี่มันเสียงดังได้ไงเนี่ย เงียบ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 ไว้ มันดึกแล้ว มันดึก ดึก ดึกแล้ว ดึกแล้วด้วย ดึกแล้วด้วย ฮะ ก็ที่นี่ ที่นี่ แป๊บนึง ตอนนี้มีคลิปเสียงตัวก่อนผม เรียนได้อีก ไอ้นี่ตายไปเลย กินกูก่อน กินกูกินกูกินกูเลย กินกูโอเค ไปกินกูจะจบคลิปละ กูงอนละงอนละ งอนละ บ้า จะงอนแล้ว อีบ้าอีบ้ากูจะงอนแล้ว งอนงอนสุดๆละใครก็ได้กินกูหน่อยเดี๋ยวจะทำเป็นคาซีนเลย ก็ได้ กินกูหน่อย นี่ กูกินกู กูกิน กูกินเองก็ได้ กูกินเองก็ได้ นอ กูกินเองอันนี้คือปล่อยอะไร โอ้ย รู้ซะแล้วว่าใครเป็นใคร ไป ไม่ดูสกินก่อนว่าใครเป็นใครอ่ะ แหม เป็นแค่เด็กอะไอเวนเนี่ยไอเวน เป็นแค่เด็กที่กวนตีนคนนะฮะ ใครก็ได้กินกูหน่อย ใครก็ได้ กินกูหน่อยกินกูกินกูกินกูหน่อยกินกูกินกูกินกู กินกู ไม่ กินกูกินกูเลย กูจะทำเป็นคัตซีน อ่ะกูเข้าไปแล้ว ตาย แม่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  เองเป็นใครซะแล้ว yes yes นี่มันคือใครนะฮะ yes มันแปลกๆนะเว้ย yes ชื่อตัวเอง yes เหรอ มันเข้าระบบ Roblox ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวมันบ้าไปแล้วไอ้เนี่ยมันบ้าอย่าไปคุยกับมันนะ yes อะ yes yes อะมันบ้ามันเข้าระบบได้ด้วยเหรอ มันบ้า มันบ้า บ้ามันบ้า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  นายเขียนเหมือนเขาจะด่า กูจะตายเพราะมึงเลย ตายตาย ตาย กลางเออเอ้ย โอ้ย อย่าไปสนใจไอ้เสียงนั้นนะ อย่าไปสนนะอย่าไปสนนะไอ้เสียงบ้าบ้าซอมบี้ร้องไห้ ว้ายว้ายเสียงถ้ำจะหล่นถ้ำจะหล่นแล้วถ้ำจะหล่น กูรัก